พระบรมธาตุคู่บ้าน พระแท่นศิลาอาสน์คู่เมือง เวียงเจ้าเงาะหลือเลื่อง เมืองแห่งมรดกวัฒนธรรม งามเลิศล้ำอัฐมีบูชา เทศบาลตำบลทุ่งยั้ง จัดตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัติจัดระเบียบเทศบาล พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก โดยเริ่มเป็นสุขาภิบาลทุ่งยั้ง อำเภอลับแล เมื่อวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ยกฐานะเป็นเทศบาลตำบล เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง และยกฐานะเป็นเทศบาลตำบลขนาดกลาง เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เทศบาลตำบลทุ่งยั้ง ตั้งอยู่ทางทิศใต้ของอำเภอลับแล จังหวัดอุตรดิตถ์ ห่างจากตัวจังหวัดประมาณ หก กิโลเมตร มีขนาดพื้นที่ แปดจุดสองเก้า ตารางกิโลเมตร แบ่งเขตการปกครองเป็นสองเขตได้แก่ เขตที่หนึ่ง ตำบลทุ่งยั้ง และเขตที่สอง ตำบลไผ่ล้อม จำนวนประชากรรวม เก้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ คน ทิศเหนือติดต่อกับองค์การบริหารส่วนตำบลชัยจุมพล ทิศใต้ติดต่อกับองค์การบริหารส่วนตำบลไผ่ล้อม ทิศตะวันออกติดต่อกับเทศบาลตำบลบ้านเกาะ ทิศตะวันตกติดต่อกับเทศบาลตำบลพระเสด็จ ผู้บริหารยุคใหม่ มุ่งมั่นตั้งใจรับใช้ประชาชน เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายเขมชาติมั่นเจ๊ก ได้รับเลือกให้ดำรงตำแหน่ง นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลทุ่งยั้ง แต่งตั้งทีมงานคณะผู้บริหารประกอบด้วย นายชวลิตคำเพ็งรองนายกเทศมนตรีตำบลทุ่งยั้ง นายประทวนมั่นถึง รองนายกเทศมนตรีตำบลทุ่งยั้งนายใกล้รุ่งมายันยงเลขานุการนายกเทศมนตรีตำบลทุ่งยั้งนายนิยมพรนพศรีที่ปรึกษานายกเทศมนตรีตำบลทุ่งยั้ง ภายใต้แนวคิด มุ่งเน้นการพัฒนาตำบลทุ่งยั้งและตำบลไผ่ล้อมทางด้านเศรษฐกิจสังคมการศึกษาการสาธารณสุขสาธารณูปโภคต่างๆสถานที่พักผ่อนหย่อนใจสิ่งแวดล้อมที่ดีในชุมชนส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมและสิ่งแวดล้อมให้สอดคล้องกับต้นทุนที่มีอย่างหลากหลายทั้งตำบลทุ่งยั้งและตำบลไผ่ล้อมได้แก่วัดพระแท่นศิลาอาสน์พระอารามหลวงวัดพระบรมธาตุทุ่งยั้งวัดสว่างอารมณ์วัดโพทองและวัดไผ่ล้อมเป็นต้น อีกทั้งยังมีสวนสาธารณะหนองพระแลตลอดจนโบราณสถานเวียงเจ้าเงาะที่ล้อมรอบด้วยคูเมืองศิลาแลงสองชั้นสามชั้นที่ต้องได้รับการส่งเสริมให้เห็นถึงความสำคัญตามตำนานที่มีมา เทศบาลตำบลทุ่งยั้งแบ่งเขตการปกครองเป็นสองเขตได้แก่ เขตที่หนึ่งตำบลทุ่งยั้งและเขตที่สองตำบลไผ่ล้อม ภายใต้การสนับสนุนของสภาเทศบาลตำบลทุ่งยั้ง ซึ่งมีนายสุพัฒน์บุญทวงศ์ประธานสภาเทศบาลตำบลทุ่งยั้งและนายจันทาทองมีค่ารองประธานสภาเทศบาลตำบลทุ่งยั้งและสมาชิกสภาเทศบาลตำบลทุ่งยั้งทั้งสองเขต บทบาทและภารกิจ เทศบาลตำบลทุ่งยั้งเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรูปแบบหนึ่งที่มีภารกิจอำนาจหน้าที่ตามพระราชบัญญัติเทศบาลพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก และแก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่ สิบสี่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ตลอดจนกฎหมายอื่นที่กำหนดมีพนักงานเทศบาลจำนวน ยี่สิบแปด คนลูกจ้างประจำจำนวน สอง คน พนักงานตามภารกิจจำนวน สิบเอ็ด คนพนักงานจ้างทั่วไปจำนวน สิบเก้า คน และพนักงานจ้างเหมาจำนวน หกสิบเอ็ด คน โดยดำเนินการตามยุทธศาสตร์จำนวน สาม ด้านดังนี้ ยุทธศาสตร์ที่หนึ่ง ด้านการพัฒนาการให้บริการประชาชน ยุทธศาสตร์ที่สอง ด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน ยุทธศาสตร์ที่สาม ด้านการพัฒนาการส่งเสริมการศึกษา ศาสนา วัฒนธรรม การท่องเที่ยวและการศึกษา เทศบาลตำบลทุ่งยั้งมีศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลทุ่งยั้งจำนวนหนึ่งศูนย์มีครูชำนาญการจำนวนเจ็ดคน ผู้ดูแลเด็กจำนวนสามคนพี่เลี้ยงเด็กจำนวนสี่คน แบ่งการเรียนเป็นสองระดับชั้นแยกเป็นเด็กอายุระหว่าง สองถึงสาม ขวบจำนวนสองห้อง อายุระหว่าง สามถึงสี่ ขวบจำนวนสามห้อง มีการบริการสำหรับประชาชนดังนี้ งานกำจัดขยะมูลฝอยมีรถสำหรับจัดเก็บขยะมูลฝอยจำนวนสองคัน งานบริการซ่อมแซมไฟฟ้าสาธารณะมีรถกระเช้าจำนวนหนึ่งคัน งานบริการการแพทย์ฉุกเฉินมีรถพยาบาลจำนวนหนึ่งคันรถรับส่งผู้ป่วยจำนวนหนึ่งคัน งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยมีรถดับเพลิงจำนวนหนึ่งคันและรถยนต์บรรทุกน้ำจำนวนสองคัน งานบริการดูดสิ่งปฏิกูลมีรถดูดสิ่งปฏิกูลจำนวนหนึ่งคัน กิจกรรมที่สำคัญของเทศบาลตำบลทุ่งยั้งได้แก่ กิจกรรมงานวันอัฐมีบูชาเป็นประเพณีที่ชาวตำบลทุ่งยั้งจัดขึ้นมารวมเวลากว่า หกสิบห้า ปีเพื่อให้พุทธศาสนิกชนได้รำลึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในวันถวายพระเพลิงพระบรมศพพุทธสรีระจำลอง ภายหลังจากเสด็จดับขันปรินิพพาน ด้วยการแสดงสมมุติตามขั้นตอนการถวายพระเพลิงพระพุทธเจ้าเมื่อครั้งพุทธกาล นับเป็นแห่งเดียวในประเทศไทยที่จัดประเพณีนี้ โดยได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานต่างๆทั้งระดับจังหวัดและการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย กิจกรรมงานนมัสการพระแท่นศิลาอาสน์ทุกปีในวันมาฆบูชาคืนสิบห้าค่ำเดือนสามพุทธศาสนิกชนทั่วประเทศต่างเดินทางมานมัสการพระแท่นศิลาอาสน์นับเป็นเวลาหลายร้อยปีการแสดงออกทางศิลปะวัฒนธรรมพิธีบำเพ็ญกุศลในวันสำคัญดังกล่าว และการค้าขายของชาวบ้านที่จังหวัดอุตรดิตถ์และจังหวัดใกล้เคียง ซึ่งเทศบาลตำบลทุ่งยั้งได้ให้การสนับสนุนงบประมาณและการบริการอื่นๆ กิจกรรมส่งเสริมประเพณีลอยกระทงหนองพระแล เนื่องจากสวนสาธารณะหนองพระแลเป็นสถานที่สาธารณประโยชน์ที่กว้างใหญ่ สำหรับการพักผ่อนหย่อนใจ การออกกำลังกายตลอดจนการทำบุญด้วยการให้อาหารปลาซึ่งมีปลาหลากหลายพันธุ์ เมื่อถึงวันเพ็ญเดือนสิบสองเทศบาลตำบลทุ่งยั้งได้กำหนดงานประเพณีลอยกระทงเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมและมีประชาชนเดินทางมาท่องเที่ยวจำนวนมากในแต่ละปี ประชาชนในพื้นที่มีรายได้จากการออกร้านจำหน่ายสินค้าพื้นบ้าน อาหารพื้นเมือง และยังได้มีส่วนร่วมในการประกวดกระทง ประกวดนางนพมาศ และกิจกรรมภาคบันเทิงต่างๆตลอดงาน กิจกรรมอื่นๆที่มีส่วนร่วมกับหน่วยงานต่างๆเช่น การจัดโรงพยาบาลสนามเวียงเจ้าเงาะช่วงโควิดระบาด ร่วมกับจิตอาสา พัฒนาแหล่งท่องเที่ยว ปลูกต้นไม้ การพัฒนาอาชีพตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ส่งเสริมการศึกษาดูงาน ร่วมกับกลุ่มเกษตรกร ตามโครงการฝึกอบรมการผลิต การเก็บรักษาเมล็ดพันธุ์พืช ภายใต้การอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ การส่งเสริมประเพณีการตักบาตรพระบรมธาตุเป็นต้น ยังมีผลงานความภาคภูมิใจในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลทุ่งยั้ง ได้รับรางวัลโล่ประกาศเกียรติคุณ หนึ่งอำเภอ หนึ่งศูนย์พัฒนาเด็กเล็กต้นแบบ การบริหารจัดการที่ดี ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และรางวัลโครงการขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคมฐานรากหลังโควิด ด้วยเศรษฐกิจ บี ซี จี and University as Marketplace จากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ เทศบาลตำบลทุ่งยั้ง โดยการนำของนายเขมชาติมั่นเจ๊ก นายกเทศมนตรีตำบลทุ่งยั้ง พร้อมทีมคณะผู้บริหาร สมาชิกเทศบาล และหัวหน้าส่วนราชการทุกฝ่าย มีความตั้งใจที่จะร่วมแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในชุมชน ที่ยังไม่ได้รับการแก้ไข หรือเสื่อมสภาพไปตามกาลเวลา อย่างเร่งด่วน ให้ทันตามความต้องการของประชาชน โดยเฉพาะน้ำสำหรับอุปโภคบริโภค การกำจัดขยะมูลฝอยอย่างถูกวิธี รวมทั้งกิจกรรมทางวัฒนธรรมประเพณี และการท่องเที่ยวตามนโยบาย เก้า ประการ ที่นายกเทศมนตรีตำบลทุ่งยั้ง ได้แถลงต่อสภาเทศบาลตำบลทุ่งยั้ง เทศบาลตำบลทุ่งยั้ง ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ได้ให้เกียรติมาเยี่ยมเยือนเทศบาลตำบลทุ่งยั้งของเรา หากมีข้อเสนอแนะใดที่เป็นประโยชน์ เราจะน้อมรับคำแนะนำด้วยความยินดียิ่ง
ไปไหนมาแล้ว กินข้าวมายัง ไปไหนมาลา แวะกินข้าวกันก่อน แกงมะเขือร้อนร้อนใส่ไก่ตอนกินด้วยกันหมอ กินด้วยกันเงาะ เขาทักทายแบบทุ่งยาง ชาววังเวียงเจ้าเงาะ คนอุตรดิตถ์เนี่ยเนาะ สำเนียงก็ต่างต่างกัน ทุ่งยางฉันไปแล้วไม่อยากจาก คนถึงปากปากถึงข้าวเขาต้อนรับฉัน ไม่เหมือนคนกรุงเทพใจแคบคล้ายลูกเข็มตีบตัน ข้าวชามน้ำคัน ไม่แบ่งปัน